นี่ครับเสน่ห์จันแดง อันนี้เป็นว่านตะขาบ อันนี้ รวยไม่เลิก หรือต้นอะไรไม่รู้รวยไม่รู้เลิกยังไงนี่แหละครับ
อันนั้นก็ด้วย
อันนั้นก็ด้วยอันนั้นก็แยกไว้ อันนี้ก็เป็น จิ้งหรีด
อันนั้นก็จิ้งเหลน
อันนั้นก็จิ้งเหลน จิ้งเหลนตัวเล็กๆเป็นผัก ปลูกไว้ อันนี้ก็ฟ้าทลายโจร หลังบ้านก็เป็น
ถ่ายปลาข้างบนบ้าง
ไหนลูก
ถ่ายปลาข้างบน
อันนี้ก็เลี้ยงพวกปลาไหล อันนี้ก็ เลี้ยงปูด้วยแล้วก็เลี้ยง หอยเชอรี่สีทอง
มด พ่อถ่ายไหม
อันนี้ก็ปลูกไว้ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องลำบากในการที่จะวิ่งไป ซื้อพวกตะไคร้พวกข่ามาทำกับข้าว ที่นี่ก็พอมีเล็กๆน้อยๆ
พ่อขึ้นไปถ่ายปลา
อันนี้ก็ปลาหางนกยูง เลี้ยงไว้ให้มันกิน พวก ลูกยุง อันนี้ก็เป็นบอนสี กำลังขยายพันธุ์มาเยอะ
บนใจนั้นด้วย
ขยายไว้เพื่อที่จะไปขาย
พอไปถ่ายปลาเนาะ ไปถ่ายกับ ปลาใหญ่สิ
ไหนลูกไปถ่ายตรงไหนครับ
ไปถ่ายจะได้ ไม่ตาย
อือฮึ
ไปถ่ายกันเถอะ
อันนี้ก็กำลัง แตกหน่อออกมาเยอะเลย อันนี้หน่อก็เกิดมาอีกก็11หน่อ พอโตสักหน่อยแล้วก็จะขยายอีก อันนี้ก็เป็นหน่อใหญ่แล้วตรงนี้2ใบ แล้วก็อีกตรงนี้อีก
นี่ด้วยพ่อ
ตรงนี้อีก อันนี้ก็กำลังแตกหน่อเยอะ มีแต่ไม้มงคล
ด้วย
อันนี้ก็เป็น พวกที่เอาเมล็ดมันมาปลูก พวกชวนชม ปลูกก็กำลังสวยเลย
อันนี้ด้วย
ไหนลูก
นี่
ไหนอันไหนครับ
ถ่ายอันไหนบ้าง
<laughs> ถ่ายไหนบ้างทดลองดู ทดลองถ่ายทอดสดดูผลปรากฏว่าถ่ายได้อยู่นะ ก็น่าจะโอเคอยู่
นั่นดิ
ปลูกไว้เยอะอีกฝั่งนู้นก็มี ฝั่งทิศเหนือก็เป็น พวก บอนสีเหมือนกัน แล้วก็ชวนชมต้นใหญ่ๆ ฝั่งกันโน้น
พ่อถ่ายนี่ด้วย ถ่ายนี่ด้วยพ่อถ่ายนี่ด้วย นี่แหละถ่าย ถ่ายนี่ด้วยพ่อถ่ายนี่ด้วย พ่อมาถ่ายนี้ นี่นะ
ไหนถ่ายตรงไหนลูก
นี่นี่นี่
อ๋อถ่ายตรงนี้
ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้นี่นะ
โอ้ยพ่อถ่ายตรงไหนล่ะลูก
นี่ตรงนี้
อือฮึ
ถ่าย มาถ่ายสิพ่อ มาถ่ายเร็วๆ
อือฮึ
ถ่าย ถ่าย
ให้พ่อถ่ายตรงไหนครับ
ถ่ายตรงนี้ ตรงข้างบนมันถ่ายเร็วๆเข้า